Kaset 5G podcast สื่อเสียงที่จะนำพาเกษตรกร สร้างเกษตรคุณภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่จะยกระดับเกษตรกร ให้เป็นนักธุรกิจการเกษตร ด้วยความรู้ใหม่ๆ จากภาคเทคโนโลยีการเกษตร ที่จะพัฒนาให้เกษตรกร มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้บริโภค และทำการเกษตรที่จะช่วยพัฒนาสภาพแวดล้อม ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Kaset 5G podcast
ก็คุยกันมาตั้งเยอะแยะเลยนะครับ ถ้าเกษตรกรเนี่ยเขาอยากจะปลูกมะเขือเทศเชอรี่อย่างอ้อมเนี่ย เรื่องการลงทุนเห็นบอกว่าต้องทำอะไรโรงเรือนเนี่ยมันใช้ทุนเท่าไหร่ครับ
ต้องแบบนี้ครับว่าเวลาผมให้คำแนะนำของการสร้างโรงเรือนแต่ละคนเนี่ย
อ่ะ ครับ
ผมจะบอกว่าคนนี้ศักยภาพแค่ไหนนะครับก็อันเช่นผมยกตัวอย่างว่าบางคนมีโรงเรือนอยู่แล้ว
อืม
นะครับโรงเรือนนี้มันสามารถ innovate เปลี่ยนแปลงได้ยังไงบ้างนะครับผมหลายครั้งที่ผมให้คำแนะนำที่คนที่มีโรงเรือนอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
เปลี่ยนลักษณะโครงสร้างของหลังคาใหม่
ครับ
นะครับผมเรียกว่าใส่มงกุฎให้เขา
อ๋อแบบ
นะครับ
ทำเป็นโค้ง
ใช่ครับใส่ขึ้น2ชั้นครับ
อ๋อขึ้นสองชั้น
ขึ้น2ชั้นครับคือ2ชั้นเนี่ยเป็นชั้นบนเป็นระบายอากาศได้ดีนะครับความร้อนเนี่ยจะโดนยกตัวสู่ข้างบน
ครับ ครับ อืม
เกษตรกรที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของการสร้างโรงเรือนหรือการปลูกพืชในระบบโรงเรือนเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่จะเจอปัญหาเรื่องสภาวะความร้อนครับ
ครับ
วันนี้ก็เลยต้องปรับปรุงและพัฒนาเรื่องของโรงเรือนแล้วก็ต้องอินโนเวทโรงเรือนใหม่
ครับ
ให้กลายเป็นลักษณะโรงเรือน2ชั้นที่เราบอกเรื่องของลักษณะของการระบายอากาศแล้ว
อืม ครับ
นะครับอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญมากนะครับคือที่อยู่ของต้นไม้
อืมอืม
อันนี้คือรูปแบบของโรงเรือน
ครับ
ทีนี้เราก็มองว่าเวลาเราสร้างโรงเรือนไปแล้วเนี่ยจุดคุ้มทุนเราอยู่ที่ไหน
เออใช่มันต้องดูไง
จุดคุ้มทุนของเราเนี่ยคือบางคนสร้างเป็นล้านนะครับ
โอ้โหเหรอ
เป็นล้านนะครับ
ครับ
ผมบอกว่าจุดคุ้มทุนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับโรงเรือนนะ
หึ
ไม่เกี่ยวกับโรงเรือนเลยครับ
อ้าวมันเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับว่าคุณขาย
อ๋อ
พืชในโรงเรือนเนี่ยคุณได้ราคาเท่าไหร่
อืม
ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับเราสร้างโรงเรือนมาราคา1 ล้าน
อืม
ถ้าเกิดผมปลูกผักบุ้งปลูกผักบุ้งนะครับเรายกตัวอย่างง่ายผักบุ้งเนี่ยเวลาสร้างปลูกโรงเรือนเราคิดว่าเราจะขายได้ราคาสูงสุดเท่าไหร่ครับพี่หนุ่ม
อ่าอ่า อ่า 10 บาท
10 บาทเห็นไหมครับ
กรัม10 บาท
เราสร้างโรงเรือนหลังราคาเป็นแสนครับ
อืม
แล้วผมถามว่าเก็บเมื่อไหร่จะคืนทุน
10 ปี
10 ปีคืนทุนโรงเรือนพังหมดแล้ว
อืม
แต่ผมถามว่าถ้าเกิดพี่ขายผักบุ้งในราคาโลละ200ล่ะ
โอ้ไม่มีทางใครจะมาซื้อกิน
อันนี้ครับสิ่งที่เกษตรกรคิดครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดพี่ขายผักบุ้งให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ไปต้มน้ำร้อนกินอ่ะ
อืม
อะไรบริษัทต้มน้ำร้อนกินนะพี่
บริษัทอะไรต้มน้ำร้อนกิน
ที่เราไปต้มน้ำร้อนที่ใช้ตะเกียบใช้ช้อนชงมีเนื้อย่างมีเอาไปลวกไปจิ้มอะไรครับ
อ๋อ ชาบูชาบูอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอย่างนี้
อ่ะโอเคโอเคอย่าไปเอ่ยชื่อเขา
อันนี้ที่เราเห็นนะครับ
อ่า
ผักบุ้งเราไปซื้อจานหนึ่งอยู่ที่ราคา35
ไอ
บาท45 บาท
ไอที่มันมีราง
จะเป็นสายพานหรือไม่สายพานหรือจะมีหม้ออยู่ตรงกลางหน้าเราก็แล้วแต่เนี่ย
เออ เออเออเออ ไอที่มีตัวภาษาอังกฤษอะนะ
ใช่ครับไอเนี้ยผักบุ้งจาน45
อืม
บาทนะครับ
อืมใช่ใช่
45 บาทผมว่าตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจานเท่าไหร่นะครับเรานับจำนวนเนี่ยครับว่า
ประมาณสองต้น
ประมาณ2ต้น3ต้นแต่ว่าผักบุ้ง1ต้นนะครับมันใหญ่มากนะพี่หนุ่ม
อืม
มันเยอะมากนะครับ
อืม
เขาสามารถแบ่งเนี่ยครับวันนี้ที่ถามผมว่าการสร้างโรงเรือนจะคุ้มทุนหรือไม่คุ้มทุนขึ้นอยู่กับว่าเราปลูกพืชในโรงเรือนคืออะไร
อืม อืมแล้วเราไปขายที่ไหน
ไปขายที่ไหนผมยกตัวอย่างให้อีกเจ้าที่ผมไปรับสร้างโรงเรือนนะครับ
เออ
ก็ปลูกพืชสมุนไพรเนี่ย
เออ
ก็เก็บรอบเดียวนะครับสร้างโรงเรือนเราราคา 400,000 ก็เก็บ1ขอบเนี่ยเขาได้
เออ
1.2 ล้านนะครับพี่หนุ่ม
เหรอ
เห็นไหมครับวันนี้ก็เลยบอกว่าตอบโจทย์ว่าโรงเรือนคุณดีแล้วเนี่ย
โอ้
หัวใจสำคัญคือการจัดการการปลูกพืชอะไรที่คุณปลูกผมยกตัวอย่างให้ผมฟังนะครับที่เราเนี่ยเราปลูกมะเขือเทศเชอรี่
อืม อืม
โรงเรือนที่เราสร้างเนี่ยครับขนาดไซส์อยู่ที่6นะครับคูณ24เนี่ย
อืม
เราสามารถปลูกมะเขือเทศได้จำนวนประมาณ800ต้น
อืม
นะครับ โดยประมาณ800ต้นนะครับ ไอ้800ต้นที่เราปลูกเนี่ยเราว่าผลผลิตมะเขือเทศเราเนี่ยต้นละ2กิโล
ครับ
แต่ทีมงานเราสามารถเคยได้ทำนะครับทำผลผลิตนะ
อืม
ต้นหนึ่งอยู่ที่จำนวนประมาณ8กิโลก็มีแล้วนะ
ครับ
ภาพรวมนะ
ครับ
ผมถามว่าต้น8กิโลผมคิดง่ายๆพอครับเอา800ต้นนะครับ800ต้นคูณกับต้นละ2กิโล
อืม
วันนี้เราขายมะเขือเทศในกิโลละ100ถึงกิโล250บาท
ครับ
นะครับผมคิดง่ายๆถ้าเกิดผมขายกิโล
อืม
200นะครับมะเขือเทศกิโล200คูณกับ 1,600 กิโลครับพี่หนุ่ม
โอ้โหนับไปถูกแล้วตอนเนี้ย
พวกเรานับเอาเองนะครับว่าได้เงินเท่าไหร่
เออ
ปีเราทำได้2รอบครับแสดงว่าเราลงทุนโรงเรือนราคา
เออ
2-3 แสนเนี่ยเราปลูกพืช ขอบเดียวเนี่ยคืนทุนแล้วนะ
อืม
ปีเราทำได้2รอบแสดงว่าเราได้กำไรกับการลงทุนเราแล้ว
อืม
วันนี้การสร้างโรงเรือนจะคุ้มทุนหรือไม่คุ้มทุนขึ้นอยู่กับว่า พี่หนุ่มอะครับหรือเกษตรกรคนที่สนใจโรงเรือนเนี่ย
เออเออเออ
ปลูกแล้วเนี่ยผลผลิตเราราคาเท่าไหร่
เอออันนี้
มีความแตกต่างไหม
อืม
ไอ้ความแตกต่างเนี้ยความแตกต่างทางด้านเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะ
ครับ
มาตรฐานด้วยนะ
ครับ
หน้าตาเหมือนกันผมยกตัวอย่างให้พวกเราเห็นชัดอีกชัดหนึ่งกาแฟครับพี่หนุ่ม
ครับ
กาแฟผมว่าคอกาแฟจะเข้าใจเลยว่า ใครชงแบรนด์ใคร
อืม อืม
นามใครราคาเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ป้าข้างบ้านอาจจะอร่อยกว่ากาแฟหลายๆเจ้าที่ผ่านมานะ
ใช่
แต่สิ่งประเด็นสำคัญคือแบรนด์และความหน้าตา
แบรนด์แบรนด์
และความเชื่อถืออย่างเนี้ยก็เลยบอกว่าวันนี้เกษตรกรต้องเอารูปแบบอย่างนี้ครับ
อืม
เวลาการสร้างเรือนผมมั่นใจว่าวันนี้ที่เราต้องการสร้างโรงเรือนอีกหนึ่งอย่างที่เราอยากให้คนรู้ก็คือเรื่องของมาตรฐานของความปลอดภัยไง
อ
ไอ้นี่คือมาตรฐานของความปลอดภัยนะครับการสร้างรูปแบบใหม่ในเรื่องของการปลูกพืชไง
ืม ครับ
หลายคนเวลาปลูกพืชเขาจะมองความรู้สึกว่าอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราไปต่างประเทศเราเห็นไหม เราไปออสเตรเลียนะครับเราไปญี่ปุ่นเราไปเกาหลีเราไปอะไรก็แล้วแต่เราไปไต้หวันเนี่ย เขาสร้างโรงเรือนเนี่ยเหมือนกับ แหล่งท่องเที่ยวเลยนะ
ครับ
อีกที่คุณต้องไปกินน่ะ
ครับ
อีกที่แต่เราไปดูเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยอยู่ในรูปแบบของโรงเรือนหมดเลยนะ
ครับ
วันนี้เราเลยอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของการปลูกพืชบ้านเรา
ครับ
ในรูปแบบของการสร้างโรงเรือนเพื่อคุ้มทุน เวลาการสร้างคุ้มทุนอีกอย่างนอกจากผลิตเสร็จแล้วในการตลาดต้องนำ
ครับ
อีกหนึ่งอย่างสิ่งที่เกษตรกรทำได้หรือเจ้าของฟาร์มทำได้คือการทำเรื่องของการตลาดในเชิงท่องเที่ยว
ครับ
นะครับอย่างเช่นบ้านเราที่ประสบความสำเร็จคือผัก ที่เรากินผักที่ขายล่าสุดนะครับ กินกับสเต็ก
อ่ะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่เชียงราย
โอ้กับจู
ใช่ไหมครับใช่ไหม
อ๋อของโอ้กับจู
เห็นไหมครับอันนี้ก็เริ่มต้นมาจากเกษตรกรที่ปลูกผักนะแต่เขามองวิสัยทัศน์เรื่องของการพัฒนา สินค้าการเกษตรนะครับ
อืม
แต่เราก็เป็นส่วนหนึ่งครับแต่ถ้าเกิดบ้านเราทำอย่างนี้กันมากๆมากๆเนี่ยการสร้างระบบมาตรฐานด้วยการปลูกพืชในระบบโรงเรือนเนี่ย
ครับ
ซึ่งตอนนั้นนะครับวัสดุโรงเรือนจะถูกขึ้น
อืมอืม
ต้นทุนจะต่ำลง
อืม demand supply เหมือนกัน
สินค้าเนี่ยราคาแพงขึ้น
ครับ
ก็จะมีเกษตรกรหลายคนเนี่ยมาลงทุน
ไอ้ที่บ้านเราปลูกคือสมุนไพรนะมันยังไม่มีผักเข้ามาปลูกในโรงเรือนกันมากใช่ไหม
คือการปลูกผักในโรงเรือนเนี่ย มีมากนะครับมีการส่งเสริมจากภาครัฐเยอะมากนะครับ
เหรอ
แต่ว่าเวลาเกษตรกรทำแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจากว่าราคาไม่จูงใจ
อืม
อันนี้คือประเด็นหลักครับแต่ถามว่าทำไมเราเห็นโรงเรือนวันนี้ถ้าเกิดเราไปทั่วประเทศนะครับเราจะเห็นโรงเรือนเลย
อืม ครับ
ไปเลยครับทุกจังหวัดจะมีโรงเรือนเกิดขึ้นนะครับและอำเภอทุกอำเภอก็จะมีโรงเรือนเกิดขึ้นเพราะว่าเขานำการตลาดมา
อืม
นำเพิ่มมูลค่ามา
อืม
เกษตรกรเนี่ยสามารถลงทุนได้นะครับต้องบอกก่อนนี้ก่อนนะครับเกษตรกรไม่ได้จนนะครับ
ใช่แต่เกษตรกรไม่จนหรอก
เกษตรกรไม่ได้จนนะครับเกษตรกรพร้อมจะลงทุนนะ
เออเออเออ
ถ้าเกิดเราไปภาคเหนือเราไปภาคอีสานเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าแต่ละบ้านเนี่ยมีรถคูโบต้ารถไถ
คันไม่ใช่ถูกๆนะหลายล้านนะ
ครับ คันเป็นล้านนะครับผมบอกก่อน
เออ
อย่างเนี้ยเขามีศักยภาพนะครับแต่ถามว่าอะไรอะครับที่จูงใจให้เขาในการลงทุน
เออ
วันนี้เราพูดว่าเรื่องของนวัตกรรมเกี่ยวกับโรงเรือนเนี่ยมันก็เลยสำคัญมากครับที่จะต้องตอบโจทย์ว่าพืชอะไรเอ่ยที่อยู่โรงเรือนและให้ผลผลิตเขาสูงสุด
ครับ
มันจะเป็นคำตอบว่า
อืม
คุ้มทุนไม่คุ้มทุนขึ้นอยู่กับผู้พืชที่ปลูกนะครับ
โอเคได้ความกระจ่างจากน้องอ้อมากๆเลยครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Kaset 5G podcast ลาไปก่อนสวัสดีครับ